เพิ่งส่งนักลงทุนกลับบ้านนะครับ วันนี้มาเซ็นสัญญาแบงค์นะครับ เตรียมโอนกรรมสิทธิ์นะครับสำหรับห้องนี้ที่ต่อได้ขายให้นักลงทุนชาวเชียงใหม่ไปนะครับ ก็เหตุผลที่ขายห้องนี้ไปก็คือตอนนั้นลูกค้าติดต่อมาหาห้องที่ต่อโพสต์โปรโมชั่น ยิว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาลูกค้ากลับชอบห้องตำแหน่งนี้ราคาจะสูงกว่าห้องตำแหน่งโปรโมชั่นนะก็จริงๆส่วนตัวเราอ่ะชอบตำแหน่งนี้เราก็เลยเชียร์ลูกค้าบอกว่าเออถ้าเกิด up budget ได้เนี่ยแนะนำเป็นตำแหน่งนี้เลยเพราะว่ามัน rare item จริงๆ คือมันจะเป็นห้องมุมที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแค่หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ตัว layout แบบนี้คือยืนยันกับลูกค้าเลยว่าไม่มีโครงการไหนทำแน่นอนถ้าไม่ใช่อนันดา เพราะว่า ด้วยความที่อนันดาเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการทำ facade design ให้สวยงามให้โดดเด่นให้เป็นเหมือน iconic ของในทำเลนั้นๆนะครับ มันก็เลยเกิดห้องที่เป็นเหลี่ยม ห้องที่เป็นมุม หรือว่าห้องที่เป็นโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของโครงการนี้เรียกได้ว่า layout เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับช่องแสงเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ห้องจะเป็นหน้ากว้าง คือไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ หรือว่าห้องนอนนะครับ จะได้แสงแล้วก็ได้วิวหมดเลย ก็ถือว่าเป็น Product ที่เทียบไม่ได้เลยนะครับสำหรับโครงการอื่นในย่านนี้ไม่มีใครทำแปลนนี้เลยในแพ็กเกจราคาเท่านี้ แล้วก็วัสดุเนี่ยจัดเต็มแบบพรีเมียมมากๆ ก็คือ วัสดุเขาเกินราคาเกินทำเลมากๆ อย่างพื้นก็เป็น Engineering Wood ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับที่ลูกค้าตัดสินใจเลยนะครับ จุดเล็กๆที่ลูกค้าชอบก็คือตรงบริเวณมุมด้านนี้นะครับ คือมันจะได้เป็นกระจกมุมที่มันต่อเป็นลักษณะโค้งครับ ก็คือได้พื้นที่ห้องนอนกว้าง แล้วก็ได้วิวแบบฉ่ำๆไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวหลังโอนกรรมสิทธิ์ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับทำให้ห้อง lively ขึ้น น่าอยู่ขึ้น แล้วก็มี storage มากขึ้น จริงๆถามว่าสภาพเดิมๆเนี่ยปล่อยเช่าได้ไหมก็ปล่อยเช่าได้ครับ แต่ว่าต่ออยากจะให้มัน up ราคาเพิ่มมูลค่ามี value มากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันที่สามารถ present และชนะห้องอื่นได้ ก็เลยแนะนำให้เจ้าของเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อที่จะสามารถมี competitive advantage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวแต่งเสร็จนะครับ ต่อก็จะเตรียมทำการตลาดปล่อยเช่าแบบจัดเต็มเพื่อต้อนรับปีใหม่กันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันครับ